สบายดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้พอบอกกับสารสีชาแนลคือเก่าได้อจ้ะคนเก่าคนเดิมจ้ะมื้อนี้สารสีสิไปพาพี่น้องไปฝากของให้พี่ๆเพิ่นเนาะที่อยู่เมืองนอกอะจ้ะอยู่ฝรั่งเศสจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้สารสีสิไปฝากของให้เพิ่น บ่ฮู้ว่าสิแพงขนาดใดเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสารสีสิมาได้มาบอกพี่น้องเนาะว่าจะไปฝากหยังแหน่นะจ้ะ ไปชมกันเลยจ้าว่าเราจะไปฝากอะไรบ้างเนาะมีอะไรบ้าง มีหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปฝากเพิ่นมีหยังแหน่จ้ะไปดูกันเลยจ้าน้องของซังซีสิไปฝากให้ พี่ๆเพิ่นที่อยู่ฝรั่งเศสเด้อจ้า มีหลายอย่างเลยจ้ะเต็มท้องถุงบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าค่าฝากเพิ่นสิเท่าใดเนาะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง มีหลายอย่างมีทั้งยาดมยาหยังเด้อจ้ะพี่น้อง ยาดมแน่ดอกไม้มีเสื้อผ้าด้วยจ้ะ มีหยังหลายอย่างจ้ะ เพิ่นสั่งเอาเด้อจ้ะ จังซี่ก็สิเป็นคนไปฝากให้เด้อว่าบ่ฮู้ราคาสิเท่าใดเนาะ เฮาไปรับชมกันเลยว่าที่ตัวบอลสิไปก็สิ เพิ่นสิบ่ให้ถ่ายเด้อจ้ะสิถ่ายส่ำนี้เด้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้ะ มีสองสามถุงค่ะจ้ะพี่น้องฮู้ว่าฮู้ว่าสิเป็นโลเท่าใดเนาะถ้าฉันสิไปฝากมาได้ จั่งซี้ก็สิได้บอกพี่น้องว่าโลเท่าใดเนาะจ้ะ ไปฝากกันเลยจ้า
ภาพของคนที่มาถาผาของเลยจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้องมาถาผาของอยู่ไปรษณีย์ ไปฝรั่งเศส สภาพคนไปไปจะมาผาของมึงไง คือสิบ่ไหว <laughs> ไปจั่งใดความรู้สึก <laughs> อยากนอนบ่ สู้บ่ สู้ๆ <laughs> ง่วงนอนแฮงพี่น้องนั่งถาผาคนนั่งมาทางผาผาของเพิ่นง่วง บ่นับบนไปรษณีย์ก็มีข้าวต้มจ้ะข้าวต้มขาย แต่ไปรษณีย์ยังบ่เปิดเปิดเก้าโมงเช้าเก้าโมงตอนนี้กำลังแปดโมง แปดโมงเจ็ดนาทีเลยจ้ะ ของที่ฝากไป ฝรั่งเศสก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่จ้ะ สามถุงคนน่ะคนนั่งถาผาของ ตาตา <laughs> เออแล้วสิก็ขอลาคลิปพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อ